นิยายเรื่องพิชิตหัวใจครึ่งอสูรคำโปรย เฉียนฟงครึ่งมนุษย์ครึ่งหมาป่า ต้องการเป็นอสูรเต็มตัวจึงยอมรับใช้แม่ทัพฉินชางเพื่อแลกกับของวิเศษ เขามีคู่หูเป็นลู่หยาง ต้องเผชิญกับศัตรูหัวใจอย่างฉินหลง และต้องอดทนทำงานกับคู่กัดอย่างลี่หวิน เขาจะสามารถพิชิตใจเจินยี่สำเร็จหรือไม่ และจะได้เป็นอสูรเต็มตัวดังที่หวังหรือเปล่า คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้น และทุกอย่างเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นเองทั้งสิ้น ตอนที่ 1 รวบรวมผู้มีฝีมือ เกิดกรียุค แคว้นจูเสียนถูกปกครองโดยมารร้าย มันตนนั้นคือฟานสง อสูรเสือโคร่ง เขากดขี่มนุษย์และครึ่งอสูรให้เป็นทาส บางคนถูกจับกิน บางคนถูกฆ่า หากทำอะไรขัดใจพวกอสูรนั่น บางคนถูกเกณฑ์ให้ทำงานก่อสร้างกำแพงเมืองทั้งวันทั้งคืนแทบไม่ได้พัก ได้ทานอาหารและน้ำได้เพียงน้อยนิดเท่านั้น ไม่เพียงเท่านั้น เวลาที่อสูรเดินผ่าน มนุษย์จะต้องแสดงความเคารพอย่างนายเหนือเกล้า แม่ทัพฉินชางหมดความอดทน เพราะสงสารประชาชน ท่านจึงตัดสินใจรวบรวมกำลังคนเพื่อต่อต้านอำนาจของอสูรฟานสง เขาตั้งปณิธานว่าจะกู้บัลลังก์คืนให้จงได้ บัดนี้กำลังคนยังไม่เพียงพอ จำเป็นต้องรวบรวมผู้มีฝีมือทั่วทั้งแคว้น และวันนี้ก็เช่นกัน นับว่าสวรรค์เป็นใจที่ทำให้เขาได้พบกับเฉียนฟง ครึ่งอสูรหมาป่า ต้องการอะไรไม่ทราบ เฉียนฟงกล่าวอย่างเย่อหยิ่ง ข้าคือฉินชาง เป็นผู้นำกลุ่มต้านอำนาจฟานสง ข้ารู้ว่าท่านคือเฉียนฟง ผู้มีฝีมือเก่งกาจ ข้าอยากให้ท่านร่วมมือกับพวกเรา ข้าคือครึ่งอสูร ไม่ยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์ เฉียนฟงแสดงสีหน้าเย็นชาและไม่สนใจสิ่งใด ท่านพอใจกับการปกครองของฟานสงอย่างนั้นหรือ ฉินชางกล่าวอย่างใจเย็น ข้าไม่พอใจก็จริง แต่ข้าไม่จำเป็นต้องร่วมมือกับท่าน เฉียนฟงปฏิเสธ งั้นข้ามีค่าตอบแทนให้ ฉินชางเสนอ ข้าไม่ต้องการอัดหรือทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้น เฉียนฟงกล่าว แล้วถ้าข้าบอกว่าข้ามีลูกแก้วจักรภพล่ะ ฉินชางรู้ว่าเฉียนฟงตามล่าหาลูกแก้วนี้อยู่ อะไรนะ ท่านมีมันอย่างนั้นหรือ เฉียนฟงกล่าวอย่างกระตือรือร้น แม่ทัพฉินชางจึงล้วงลูกแก้วที่อยู่ในเสื้อคลุม แล้วแสดงให้หนุ่มครึ่งอสูรดู เป็นไง ท่านต้องการมันใช่หรือไม่ ข้ารู้ว่าท่านต้องการเป็นอสูรเต็มตัว การกลืนลูกแก้วนี้เข้าไป จะทำให้ท่านกลายเป็นอสูรเต็มตัว ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วท่านไม่กลัวว่าข้าจะฆ่าท่านแล้วชิงลูกแก้วอย่างนั้นหรือ เชียนฟงกล่าว ทหารจงรักภักดีจึงเข้ามาหวังจู่โจมหนึ่งครึ่งอสูรนั่น ช้าก่อนทุกคน เขาไม่ทำอันตรายข้าหรอก ชินชางกล่าวห้ามลูกน้อง ดังนั้นทหารทุกคนจึงหยุดตามคำสั่ง ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านมั่นใจในตัวข้าอย่างนั้นหรือ ประมาทเกินไปหรือเปล่า เชียนฟงกล่าว เพราะเลือดครึ่งหนึ่งของท่านก็เป็นมนุษย์ ท่านจึงไม่ทำร้ายมนุษย์อย่างแน่นอนข้ามั่นใจ ชินชางกล่าวใจเย็น อย่ามาทำเป็นรู้เรื่องของข้าดี ชินฟงกล่าวยังไม่พอใจ งั้นก็ได้ ท่านเองก็รู้ว่าถ้าท่านกลืนลูกแก้วนี้แล้ว ท่านจะกลายเป็นอสูรหมาป่าเต็มตัว แต่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องชำระลูกแก้วด้วยน้ำพุร้อนจากป่าลึกลับเสียก่อน ซึ่งถึงท่านได้ลูกแก้วนี้ไป ก็ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ชินชางรู้เรื่องนี้ดี ข้าจะตามหาน้ำพุร้อนนั่นด้วยตัวเอง เชียนฟงกล่าวอย่างหยิ่งยโส ข้ารู้จักคนที่สามารถหาแผนที่น้ำพุร้อนนั้นได้ ชินชางเสนอ เป็นความจริงงั้นหรือ เชียนฟงขมวดคิ้วและยอมรับฟัง ด้วยความที่เขาหมดปัญญาตามหาน้ำพุร้อน เพราะไม่มีใครรู้จักสถานที่ดังกล่าวนี้เลย แต่มีข้อแลกเปลี่ยนคือ ท่านต้องร่วมมือกับข้าเพื่อกำจัดฟานสง แล้วข้าจะมอบแผนที่น้ำพุร้อนนั้นให้แก่เจ้า ชินชางกล่าว ตกลง ข้ายอมร่วมมือกับท่าน แล้วลูกแก้วนั่นล่ะ เชียนฟงทวงลูกแก้ว เสร็จงานแล้วข้าจะมอบให้ท่านเอง ชินชางรีบเก็บลูกแก้วทันที เครื่องอสูรหนุ่มชินฟงจึงยอมร่วมมือกับแม่ทัพชินชาง เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นองครักษ์ประจำตัวของท่านแม่ทัพ และยอมทำตามคำสั่งของท่านแม่ทัพทุกอย่าง งานแรกที่ข้าจะให้ท่านไปทำก็คือ ตามหาลีวิน สาวน้อยเรือจ้าง ชินชางสั่งการ ทำไมต้องหานางด้วย เชียนฟงสงสัยว่าสาวน้อยเรือจ้างจะทำอะไรได้ นางรับจ้างสืบข่าว ข้าอยากให้นางช่วยสืบหาผู้มีฝีมือคนอื่นๆ ชินชางยอมเผย แล้วหน้าตานางเป็นอย่างไรล่ะ เชียนฟงถาม ข้าเองก็ไม่รู้ รู้เพียงชื่อเสียงเรียงนามเท่านั้น ชินชางส่ายหน้า ได้ งั้นข้าขอตัว ข้าจะตามตัวนางให้ทันเอง เชียนฟงกล่าวยังไม่สบอารมณ์ เพราะเขาจะไปตามตัวนางได้ที่ไหนในเมื่อไม่มีเบาะแส แล้วท่านต้องการผู้ช่วยหรือไม่ ข้าชอบทำงานคนเดียว เชียนฟงปฏิเสธ ตามใจ ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัย เสร็จงานท่านมาพบข้าที่เมืองเพียงฝาน เฉียนชางนัดแนะ ข้าทราบแล้ว ลาก่อน เชียนฟงทำท่าคารวะและเดินจากไป เชียนฟงเข้าไปในเมืองหมายจะไปพักโรงเตี๊ยม แต่ทว่าเขาได้ยินเสียงร้องเรียกให้ช่วย จึงรีบเดินไปตามเสียงนั่น ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีโจรวิ่งราวขโมยถุงอัดของข้าไป หญิงสาวตะโกนร้อง เชียนฟงมองเห็นคนร้ายไม่ชัด โจรวิ่งเร็วมาก เขาจึงวิ่งตามไปจนกระทั่งพบสาวน้อยถือถุงอัดอย่างดีใจ เชียนฟงไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบจับตัวสาวน้อยผู้นั้นส่งทางการทันที ปล่อยข้านะ นี่ท่านจะทำอะไรนะ สาวน้อยตกใจ ท่านขโมยอัดผู้อื่น ข้าจะจับท่านส่งทางการอย่างไรเล่า เชียนฟงกล่าวพร้อมกับจับข้อมือของนาง จะบ้าหรอ ข้าเป็นคนชิงอาจจะคนร้ายได้ต่างหาก ไม่ใช่ขโมย ข้ากำลังจะเอาอาจไปคืนผู้หญิงคนนั้น สาวน้อยพยายามอธิบาย ข้าไม่เชื่อ เชียนฟงกล่าวเพราะเห็นลักษณะภายนอกของนางเหมือนนางโจรมาก ปล่อยข้านะ สาวน้อยพยายามบิดข้อมือแต่ก็ไร้ผลเพราะแรงของเฉียนฟงเยอะมาก นางจำต้องเดินไปตามแรงลากจูงนั้น สาวน้อยเห็นว่าเมื่อสู้ไม่ได้ก็ต้องใช้กลอุบาย เลยตะโกนทันที ช่วยด้วย ช่วยด้วย ชายคนนี้กำลังจะรังแกข้า ช่วยด้วย เฉียนฟงรีบดึงนางเข้ามากอดและปิดปากนางไว้เพื่อให้นางหุบปาก เงียบเดี๋ยวนี้นางโจร หากเจ้าไม่ยอมหยุดตะโกน ข้าจะรังแกเจ้าจริงๆ หญิงผู้นั้นเห็นเฉียนฟงกำลังจะเข้ามาหอมแก้มนาง นางเลยรีบพยักหน้าทันที เพื่อส่งสัญญาณว่านางยอมเงียบแล้ว เฉียนฟงซึ่งทำเพียงเพื่อแกล้งครูเลยว่าดี อย่าเล่นตุกติก ไม่งั้นข้าจะไม่ปราณีเจ้า สาวน้อยรีบพยักหน้า เพราะกลัวว่าเขาจะล่วงเกินนาง เฉียนฟงจึงยอมปล่อยนาง แต่ยังคงจับข้อมือของนางไว้ ผู้หญิงที่ถูกชิงเงินรีบเดินเข้ามาเพื่อขอบคุณเฉียนฟง นี่ไงถุงอัดของท่าน เฉียนฟงยื่นถุงอัดคืนให้กับผู้หญิงคนนั้น โดยมืออีกข้างยังคงจับผู้หญิงอีกคนไม่ปล่อย ขอบคุณท่านมากท่านจอมยุทธ ว่าแต่ทำไมท่านถึงไม่ยอมไปจับโจรเล่า หญิงสาวสงสัย ก็ผู้หญิงคนนี้ไงที่เป็นโจร เฉียนฟงกล่าว ท่านเข้าใจผิดแล้ว โจรเป็นผู้ชาย ส่วนนางก็เป็นอีกคนที่ช่วยข้าวิ่งตามตัวคนร้าย นางคือลี่หวิน สาวน้อยเรือจ้าง ใครๆก็รู้จักนาง หญิงสาวผู้เสียหายกล่าว ท่านว่าไงนะ นางน่ะหรือคือลี่หวิน เฉียนฟงกล่าวพร้อมกับยอมปล่อยตัวลี่หวิน ลี่หวินโกรธมาก นางเลยตบหน้าเฉียนฟงเข้าอย่างจังพร้อมกับกล่าวว่าจำไว้ อย่ารังแกผู้หญิงอีก ลี่หวินรีบวิ่งหนีทันที แม้นางจะไม่มีวรยุทธ์แต่นางมีความสามารถพิเศษคือวิ่งเร็วมาก เฉียนฟงซึ่งเอามือจับแก้มที่โดนตบอยู่ เขาเพิ่งตั้งสติได้กำลังจะเรียกลี่หวิน แต่ก็พบว่านางได้หายตัวไปแล้ว เขาพึมพำว่าบ้าจริง อุตส่าห์ได้เจอตัวแล้วเชียว ที่แท้ท่านเข้าใจนางผิด แต่ยังไงก็ขอบคุณท่านก็แล้วกัน งั้นข้าขอตัวนะ หญิงสาวคนนั้นจากไป เดี๋ยวก่อนแม่นาง ข้าต้องการพบลี่หวินเพื่อขอโทษนาง ท่านพอจะรู้จักบ้านของนางหรือไม่ เฉียนฟงกล่าวอ้าง ความจริงคือต้องการพาลี่หวินไปพบท่านแม่ทัพ ไม่มีใครรู้จักบ้านของนางหรอก รู้แต่ว่านางทำงานรับจ้างพายเรือข้ามฟากที่ท่าเรือฝั่งตะวันตก ท่านไปหานางที่นั่นเถิด หญิงสาวแนะนำ ขอบคุณท่านมาก เฉียนฟงคารวะแม่นางผู้นั้นแล้วเดินจากไป เฉียนฟงได้ไปที่ท่าเรือ และก็พบลี่หวินที่นั่นจริงๆ ลี่หวินซึ่งอยู่ภายในเรือที่จอดเทียบท่าเรือ นางเห็นเฉียนฟงก็รีบพูดทันที ข้าไม่พายเรือให้ท่านหรอก ท่านไปหาผู้อื่นเถิด ข้ารู้ว่าเจ้าโกรธ ข้าขอโทษก็แล้วกัน เฉียนฟงยอมขอโทษ ข้ารับคำขอโทษจากท่าน แต่ข้าไม่ชอบขี้หน้าท่าน ท่านไปหาผู้อื่นเถิด ลี่หวินกล่าว ข้าคือเฉียนฟง ทำงานให้กับแม่ทัพฉินชาง ท่านแม่ทัพอยากพบเจ้า ข้ารู้จักท่านแม่ทัพ และข้าก็นับถือเขามาก แต่ข้าไม่ยอมตามเจ้าไปหรอก ส่งคนอื่นมารับตัวข้า ลี่หวินกล่าวอย่างเอาแต่ใจ ทำไมเจ้าไม่มีเหตุผลเช่นนี้ ข้าแค่เข้าใจเจ้าผิดเท่านั้นเอง เฉียนฟงกล่าว ข้าไม่ชอบคนรังแกผู้หญิง ข้าขอยืนยันคำเดิม ลี่หวินยังคงปฏิเสธ งั้นก็ได้ เฉียนฟงเดินขึ้นไปบนเรืออย่างเอาแต่ใจ นี่เจ้าบ้าไปแล้วอย่างนั้นหรือขึ้นมาบนเรือข้าทำไม ลี่หวินรีบร้องห้าม ข้าจะข้ามฟาก เฉียนฟงกล่าวสั้นๆ ก็ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ยอมทำงานให้เจ้าออกไปเดี๋ยวนี้ ลี่หวินรีบไล่ งั้นเจ้าก็เลือกเองก็แล้วกัน ว่าจะพาข้าข้ามฟาก หรือตกน้ำไปด้วยกัน เฉียนฟงทำท่าจะล่มเรือลำนี้ อย่าทำอะไรบ้านะ ลี่หวินตกใจ ลี่หวินไม่สามารถอ่านสีหน้าของเฉียนฟงได้ นางไม่รู้ว่าเขาจะทำจริงหรือเปล่า เลยใจอ่อนยอมพายเรือไปส่งเขาข้ามฟากด้วยความจำใจ เฉียนฟงหันหลังให้กับนางและไม่ยอมพูดอะไรทั้งสิ้น ลี่หวินทำได้แต่ส่ายหน้า นางรู้ว่าชายผู้นี้มีวรยุทธ์สูงมาก ยังไงนางก็เอาตัวรอด ยอมไปส่งเขาเสียก่อน และแล้วก็มาถึงอีกฝั่งจนได้ ลงจากเรือได้แล้ว ข้าจะรีบไปรับผู้โดยสาร ลี่หวินรีบไล่ เฉียนฟงยังคงเงียบและไม่ยอมขยับตัวใดๆทั้งสิ้นลี่หวินเข้าใจว่าเฉียนฟงหลับนางก็เลยค่อยๆเดินเข้าไปหาเพื่อปลุกเขาตื่นได้แล้วถึงที่หมายแล้วลี่หวินจับไหล่ของชายผู้นั้นแต่ทว่าเฉียนฟงกลับจับข้อมือของลี่หวินแล้วใช้เชือกผูกติดกับข้อมือของเขาปล่อยข้าเจ้าไม่มีสิทธิ์ทำกับข้าแบบนี้นะลี่หวินรีบโวยวายตามข้าไปแต่โดยดีข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าเฉียนฟงขู่เจ้าไม่ใช่ลูกผู้ชายเจ้าชอบรังแกผู้หญิง ลี่หวินพยายามดิ้น พวกเราไม่ได้มีเวลามากนักหรอกนะลี่หวินท่านแม่ทัพต้องรีบรวบรวมกำลังคนเพื่อกู้บัลลังก์เจ้าไม่อยากกำจัดอสูรอย่างนั้นหรือเฉียนฟงกล่าวอย่างใจเย็น ข้า งั้นก็ได้ข้ายอมไปกับท่านแต่ท่านแก้เชือกก่อนเถิดลี่หวินยอมฟังไม่ ข้าเบื่อทำตามอารมณ์ของเจ้าเจ้ารีบผูกติดเรือซะพวกเราต้องรีบออกเดินทางได้แล้วเฉียนฟงรีบสั่งลี่หวินกำลังจะพูดแต่ชายไร้ใจรีบเบือนหน้าหนีจนนางต้องยอมทำตามเพราะขี้เกียจเถียงกับเขาอีกแล้วเพื่อไม่ให้ผู้อื่นสงสัยเฉียนฟงทำท่าจูงมือลี่หวินอย่างกับหญิงคนรักแต่นางก็พยายามเดินออกห่างเพราะรังเกียจชายผู้นี้อย่างมาก อีกไกลไหมข้าไม่อยากอยู่กับเจ้านานลี่หวินรีบถามไกลแล้วทนอีกหน่อยก็แล้วกันเฉียนฟงกล่าวยังไม่สนใจ ต่อไปฝากบอกท่านแม่ทัพด้วยหากต้องการมาหาข้าให้ส่งผู้อื่นมาไม่เช่นนั้นข้าจะไม่ยอมทำงานใดๆให้ท่านแม่ทัพอีกเลยคอยดู ลี่หวินกล่าว ข้าก็จะไม่ไปเหยียบที่ท่าเรือนั่นอีกแล้วพอใจแล้วหรือยังเฉียนฟงกล่าวอย่างโมโห ดีรักษาคำพูดด้วย และแล้วหนุ่มสาวก็มาถึงโรงเตี๊ยมที่เมืองเพียงฝานตามนัดหมาย เหตุใดต้องผูกติดกันเช่นนั้นเล่า ท่านแม่ทัพเห็นสภาพหนุ่มสาวทั้งสอง เฉียนฟงจึงรีบแก้เชือกให้เมื่อเชือกคลายลี่หวินซึ่งโกรธมากได้ตบหน้าเขาเป็นครั้งที่สองนี่เจ้า เฉียนฟงกล่าวเพราะไม่คิดว่านางจะกล้าตบเขาอีก ก็เจ้ารังแกข้าก่อนนี่ลี่หวินรีบพูดเพราะกลัวว่าเขาจะทำร้ายนางกลับ